ไปดูน้ำน้ำหมู่บ้านไม่ไหล
เออนั่นแหละตัวนั้นแหละดันมันขึ้น โอ้มันหักแล้วนี่หว่า
น่าจะใช่แหละ
งัดหักเลย
มันก็อยากใจอยากมีเรื่องเลยนะวันเนี้ย อันนี้ต้องให้เห็นตากล้องเลยนะ เพราะว่า ตากล้องมาด้วยให้เห็นตากล้องเลยดิ ไม่ต้องหรอก ไปดูน้ำน้ำหมู่บ้านไม่ไหล ดูสิ ครับ
เออเลย
ตัวเขียวอ่ะ
เปิดตู้เลย
ใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีไฟหรอกตรงเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้แล้วกันมาก่อน
ไฟหรอก แต่ตัวนั้นยกออกเลยน็อตไฟได้ กำไว้เลย
แล้วยังไงต่อ มันได้ยินเสียงน้ำแล้วเนี่ย เดี๋ยวโทรถามผู้รู้แป๊บนึงครับ ชาวบ้านเดือดร้อนเราก็มาช่วย แต่ว่าก็ต้องถามมาก่อนมันมันเป็นระบบไฟ แต่เสียงน้ำมันเดินแล้วนะ
ข้างล่าง แย่แย่ลงไปตรงตูดนั่นแหละแย่ลงตรงไปแย่ตรงไป
เดี๋ยว
ให้กูเห็นด้วยดิ
เดี๋ยวตียังหาตูดไม่เจอเลย
นั่นแหละตัวกระเดื่องตัวนั้นแหละดันมันขึ้น
เนี่ย
เออนั่นแหละตัวนั้นแหละดันมันขึ้น นั่ง
อ้าวหลุดเลย
เบาๆสิ
จริงๆมันมีน้ำไหลแล้วนะ
ดูดูที่ตัวนั้นดิดูที่กล่องนึงที่กล่องข้างบนน่ะมันเขียวไหม กล่องข้างบนน่ะ อ่า ยัง
ก็กดลงใช่ไหม
เรียกกันแล้วเลย เกียร์ตัวนั้นมันลงเนี่ยกระเดื่องกันน่ะเบาๆบอกไม่ได้ไม่ได้ข้างล่างเออ เออเออ โอ้มันหักแล้วนี่หว่า
น่าจะใช่แหละ
งัดหักเลยไอ้บอย
โอ้ยังไม่ได้ฮัดงัดอะไรเลย โดนหน่อยเดียว
ตัวนั้นน่ะแต่นิดเดียวก็ได้แล้วงัดได้เย็ดแค่เอ้ย
โอ้ยยังไม่ได้โดน
หักว่าน็อตมันหักเปล่าหรือไงมันจับตัวนี้
ใช่พลาสติกมันหักเนี่ย ยังไม่ได้ออกแรงเลยนะเนี่ยแสดงว่ามันก่อนอยู่แล้วเปล่า แต่ตอนนี้มันได้แล้วเนี่ย
แล้ว จับแล้วไขควงดันให้มันตรงไว้
ตอนนี้มันทำงานแล้วขึ้นสีเขียวแล้วเนี่ย
โอ้ยมันไม่หักอย่างนั้นวะ
ตอนนี้เขียวแล้ว
นั่นแหละมันทำงานแล้วตอนเนี้ย ตอนเนี้ยมันทำงานแล้ว
แต่พี่ต้องมาแก้ตัวฐานแล้วเนี่ยฐานมันหักอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ครอบแป๊บนึง ไฟแรงมากเลย
ฮะ
เสียวไฟดิ หลังครอบอยู่แป๊บนึง ตามมึงดูกูด้วยดิค่อยถีบ
ลงไม่ลงได้ไหมลองลองทำที่มัน เดิมดิ ค่อยระวังไฟ เออเออเออพอพอพอแล้วดูที่มันยังเขียวอยู่ไหม เออเออเดี๋ยวผมกลับไปเปลี่ยนต้องซื้อตัวนั้นเปลี่ยนมา
แต่ยังไม่มีเสียงน้ำเลย
แล้วหน้ามันเขียวทำงานแล้ว แต่มันดังมันมันน้ำน้ำไหม
อื้ออื้อ มันอื้ออื้อแบบอืดอืดเงี้ย
อ่านั่นแหละแสดงว่าน้ำมันขึ้นแล้ว
อ๋อ
สักพักเดี๋ยวก็ไหล
โอเคโอเค
เช้ากูก็ไปทำมัน
ได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวมันเดินไปดูนี่เราไปดูแล้วจะบอก
เรียบร้อยแล้วนะครับชาวบ้านอยู่เป็นสุขแน่นอนน้ำไหลแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวมาเช็คตามบ้านกันว่าไหลยัง ไปไปดู น้ำไหลไหมน่ะ ลองลองเปิดได้ไหลไหม เนี่ยองค์นี้ก็ได้ โอ้ มาไหม ก็เริ่มมาแล้ว อะไรแมงอะไรเข้าไปยัดด้วยเหรอไอ ในตู้อะ ไหลแล้วไหลแล้ว น้ำไหลแล้วรอดแล้วไปกลับบ้าน ฮัลโหลครับพี่ไหลยังลองลองลองเปิดก๊อกได้ไหลสักหน่อยยัง เพราะว่ามาทำแล้วตู้มันช็อตอยู่ไง เออลองลองแต่มันทำงานแล้วล่ะถ้ามันไม่ไหลก็สักแป๊บนึงน่าจะถึง เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ไหลแล้วล่ะเพราะว่าตู้มัน จิ้งจกเข้าไปมันช็อต ครับครับครับพี่ครับครับ ไหลแล้วไหลแล้ว ครับผม
ไหลกี่รอบ
ที่จะมีแรงพร้อมนะเอาแล้ว จริงๆ ถ้าแรงถ้าแรงพร้อมเอาแล้วจริง
นี่สองรอบนะ
มัน มันก็อยากใจอยากมีเรื่องเลยนะวันเนี้ย เอาแบบไม่ไหวก็ไม่ไหวไหม โอเคเดี๋ยวมา ฮะ
วัดกันให้นัว
เออผมต้องไปอาบน้ำก่อนนะเปรียบผมอะอาบน้ำแล้ว เออเดี๋ยวผมไปอาบน้ำปะแป้งก่อนเดี๋ยวค่อยมามีเรื่องกัน ไม่ได้แล้วอาบน้ำแล้วมีแรงไง ไปไป รอนะ นั่งรออย่าหนีไปไหนนะ ถึงแล้ว